โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
กลุ่มห้าเรียงตามสล็อตไหมได้ง่ายๆ
ไม่อย่าเรียงตามสล็อตด้วยเชื่อกู
อย่าตุ่มเลย
สุ่มเลยใครยืนไหนก็ยืนเลย
เดินเดิน
เอาแบบเพลง
ยืนยืนด้วยกันจบ
พี่ห้าคนในเพลงอ่ะห้าคนในเพลงเพื่อน
หนูอยู่กับป้า
ไปอยู่ตรงกูก็ได้
พี่ทีมาพี่ทีมาพี่ทีมาพี่ที
หนูอยู่กับป้าหนูอยู่กับป้า
เฮ้ยป้าใคร
ป้า
อันนี้ขอเฉพาะคนที่ขึ้นสล็อตนะขอเฉพาะคนที่ขึ้นสล็อตนะ
เอาหายไปเลยกับกูก็ได้เนาะ
เคกู
จะมีเสียง
อีกสองคนตรงนั้นน่ะเอวาเซนมานี่
มิเกล
ไอมอนมึง
ทำไมผมเห็นแค่สาม
สล็อตเหรอ
เขาได้กลิ่นพี่เมิร์ฟหรือเปล่า
มันมี
เกลอยู่นี่
เอลไอแซลมอนอะแซลมอนอะ
ป้าบอก
อย่าเหยียบหินนี่อย่าเหยียบหิน
ทิ่มตาให้ด้วย
เนี่ยแซลมอนมาอยู่นี่แซลมอนมา
เอากล้วยปากเลยหนูเอากล้วยปากเลย
มีน้ำนาย
จำไว้
ไอ้เกลเกล
กินน้ำส้มมีน้ำส้มอะไรกิน
มีเมิร์ฟ
ทำไมไม่จับผู้หญิงห้าเลย
ยืนเดี๋ยวกูจะถ่ายรูปจะถ่ายรูปจะถ่ายรูปจะเซลฟี่
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวคนเอาเข้ามาให้เอง
กูไม่เอาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กลุ่มห้าด้วย
จำได้ยังจำได้ยัง เฮ้ยจำได้ยัง
นั่งเป็นปลาดาวนั่งเป็นปลาดาว
อย่าทะเลาะกันน้องกลุ่มเดียวกัน
มาเร็วแอคท่าเร็วแอคท่าเร็ว
หาย
ตัวกูโยก
หาย
พี่หายเป็นหัวหน้ากลุ่ม
นี่มันดันแคสเหรอ
ผมก็หายใจเข้าหายใจออกตลอด
เออ
พี่มอนนั่งเป็นปลาดาว
เอาตรงนี้พอ
พี่หายเป็นหัวหน้ากลุ่มพี่หายเป็นหัวหน้ากลุ่ม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่กันจำกันไว้ห้าคน
จำไม่ได้แล้วมั้ง
ได้
ได้นะหายได้นะ
อ่านชื่อ
เหมือนตลาดสดชีพหาย
นะหนึ่งสองขี้โอ้ยโอ้ยทีมไอเวน
เฮียคนที่อะไรถ่ายรูปหน้าออกเป็นท่อไอ้เฮียเอ้ยเทพ
แล้วหนูเดี๋ยวหนูจดเดี๋ยวหนูจด
เออเดี๋ยวหนูจดเดี๋ยวป้าถ่ายไว้
เกลตด
มีอะไรอีกบ้างไอซีน
เดี๋ยวเฮีย
ไม่มีแล้ววะ
เดี๋ยวเฮียจะรอดูนี่ไงรอดูราชา
ทุกคนขี่หลังกันให้ขี่หลังกันให้หมดเลยแต่ละกลุ่มอ่ะขี่หลังกันให้หมดเลยแต่ละ
เอานะหนึ่งเกล
พูดนี้ใครมี AED กูว่ามีแน่เลย
ไม่ให้
ขี่หลังขี่หลังขี่หลังให้หมดเร็วจัดแข่งนี้จัดแข่ง
ลงก่อนลงก่อนเอาลงก่อน
ขี่หลังขี่หลัง
เอานะหนึ่งสองสาม
ขี่หลังกันให้หมดขี่หลังกันให้หมด
พี่
ส่งไว้ให้มาด้านละ
เอ้าทำไมกูเห็น
ของมาพี่
แปลกๆ
ส่งมาไหมพี่หลอน
เราจะได้รู้เราจะได้รู้
แซลมอนแซลมอนมา
คนที่ไม่มีสล็อตคนที่ไม่มีสล็อตอุ้มกันด้วยอุ้ม
เอ้ยผมพออยู่ข้างเทิง
เฮ้ยขี่หลังทำไมอ่ะ
ห้องน้ำแป๊บนึงได้ปะ
ได้
ขี่หลังเหรอ
ใช่อย่าตั้งคำถาม
อ่ะโอเค
ขี่หลังทำไมตั้งคำถามต่อ
ขี่หลัง
เฮ้ยเขาให้ขี่หลังไม่ได้อุ้ม ดูดู
พี่รอเขาจะอุ้มกันเหรอ
นี่เมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทีเบสองนี่
ไอ้กลุ่มนี้ชื่ออะไรเบียร์ถาม
หายไปไหนอะ
ไอ้มั่งหาย
ไม่ตัวนี้มันบั๊กไอ้เก
เอซีบาพอดีไปอุ้มกันเร็วไว้ไปโดนอุ้มไว้ไปอุ้ม
ให้เกลอยู่ล่างสุด
มาอุ้มนี่พี่
คนไม่มี
เบียร์
กัน
กลุ่ม
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ทีเบสอง
ไอ้มามาอุ้มไอ้มามาอุ้มเดี๋ยวให้มิเกลอยู่ล่าง
อุ้มสวนทำไม
ทองดีฟันดำ
เขารัก
โอเคเกลอุ้ม
กลัวอยู่กับนี่กลัวอยู่นี่
ไม่เต็มแล้วเต็ม
เฮียกลุ่มเราแม่งใส่คอนกันทุกคนเลยนี่หว่า
กลุ่มเราแพ้
เฮ้ยเป็นไงเฮียลูก
ไม่
รอคนก่อนรอคนกินข้าวอยู่
ไอ้นี้กาชากลุ่ม
ไม่กินข้าวก็อุ้มได้
ลูกกูแข็งแกร่งด้วย
ไอ้แม็ก
ยังกี้กูต้องเข้าคอนเซ็ปต์
พอดีเลยวะ
เฮียใส่บูทเฉย
พี่ดูพลังลิงดิอุ้มคนได้ตั้งสี่คน
รอไอ้นิกาชา
จริงลูกกูแข็งแรงด้วย
เออพลังลิงไงพี่พลังลิงไง
อุ้มแล้ว
อุ้มยังไงป้า
F9 ไงอุ้มเขานู่นน่ะอุ้มกลุ่มนู้นน่ะ
F9 แล้วก็เมนู2
เปาชี้หน่อยเปา
มันไม่มีอะไร
แม่งโคตรสนเลยว่ะ
เหมือนจะหงายหลังเลยอ่ะ
กินข้าวอยู่หรือเปล่า
F9 แล้วก็พิกกี้แบ็กอ่ะไม่ใช่แครี่
พิกกี้ไบเดอร์เปล่าพิกกี้ไบเดอร์เปล่า
น้องไฟติ
มายืนต่อแถวให้ดี
ดูดิพี่ลูกพี่โคตรโซนน่ะเหมือนลิงเลยอะลิงจริงด้วย
ปล่อย
เพื่อนยืนต่อแถวหน้ากระดานเพื่อนเร็วเดี๋ยวนะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนแล้วค่อยอุ้มใหม่
เมนูเดิมซ้ำก่อนเมนู
ซ้ำครับซ้ำเมนูเดิมซ้ำ
เพื่อนยืนแถวหน้าด้าน
พิกกี้แบ็คใช่ใช่ใช่
ฝั่งไหนอ่ะวันนี้อ่ะ
นี่มายืนนี่มายืนไอแถวนั้นน่ะใครอ่ะนี่หมามาดินี่หมา
นี่ไงพิกกี้แบ็คแล้ว
มา
แล้วกดบีทีนึง
เซนมานี่เซนมานี่
แม่งดูดูดิแม่งบูดิ
ได้แล้วอ้าวคือสรุปไว้อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ต่อไป
เฮ้ยเอาเหี้ยแล้วโอยมั้ง
เฮ้ยฟังก่อนใครว่ายน้ำถึงเกาะกลางนั้นก่อน
โอ้ยแล้วหมาแบกประเด็น
ไหนอ่ะ
อย่าพึ่ง
เกาะกลางไหนเดี๋ยว
ด้านหลัง
เกาะกลางนู้นไงข้างหน้าเนี่ย
พี่
โอ้ยเฮ้ยพวกเราจะชนะดิ
คนละพันก็เท่ากับทีมนึง
ขายยาห้ามพี่น้องครับขายยาห้ามพี่น้อง
ไอ้ยินต่อแถวกันดี
ไม่เอาไม่เอา
กลางไหนวะ
กล้วยไม่แบกได้ไหม
ไอซีนมึงทำท่าดีๆดีมันหลุดจอกูมันหลุดอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ห้ามทำท่าห้ามทำท่าเลย
อะไรวะต้องทำอะไรวะว่ายไปเหรอ
พร้อมยัง
เอาละนะเอาละนะ
ทีมกูสบายทีมกูสบายแล้วคนไหวดูดม้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกแกอย่าทำท่านี้มันบัง
ไว้เร็ว
ได้แข็งแรง
กล้วยนะ
ไปไหนก็
เกาะเล็กๆหรือเกาะใหญ่เกาะใหญ่ใช่ไหม
ไม่ฟังก่อนฟังก่อนเพื่อนไปเกาะนั้นอ่ะเป็นที่เป็นเกาะนั้นแล้วไปอยู่ยอดเกาะนะ
โห
ใครอยู่ยอดเกาะก่อนก็ชนะกล้วยนับเลย
แล้วมันต้องขึ้นทางไหนวะน่ะ
กล้วยนับ
ป้า ป้า แล้วนี่กล้วยไหมเนี่ยป้ากลับมารักกล้วยไหม
ร้านน้
กล้วยขอออกก่อน
อยากรู้แค่นั้นเอาจริงก็อยากรู้แค่นั้นว่ารักกล้วยหรือเปล่า
แล้วขยับกล้วยหน่อย
ฮะ
ฮะ
ให้กล้วยรักใช่ไหม
แปลก
เร็วเร็ว
เร็วหนึ่งสองสาม
ไปเกล
เกลวิ่ง
ไอทีมไปดิ
ไป
หนูชนะพี่เล็กเลย
สวยลูก
สวยสวย
หนูจะตาย
มองไม่เห็นนี่เลย
ลึกไปดิ
เชื่อหนู
ลึกเกินเกินลึกเกิน
น้ำ
เกลไป
เกล
ดำโด่งดำโด่งเพื่อนดำโด่งดำโด่ง
ข้างบนเป็นไงบ้างข้างบนเป็นไงบ้าง
เกลเอาหัวปลาขึ้นไปหน่อยเกลหัวปลาขึ้นไปนิดนึงเดี๋ยวป้าบอก ขวาหน่อยลูกขวาหน่อย
ขวาหน่อยขวาหน่อยเกลขวาหน่อยผิดทางลูก
ขวาไปเกลอยู่ข้างล่างเลยเดี๋ยวป้าดูข้างบนให้แต่อย่าดำลึกเกินนะ
คนละพันเลยคนละพัน
คนไม่ดำน้ำ
สบายเลยกินสบายเลยอย่างงี้
จิน
เอาขวาหน่อยเอาขวาหน่อย
หลังให้คืนต้องไปหากันด้วย
เออเอาขวาหน่อยเอาขวาหน่อยเฮ้ยเขามาแล้วติดเลย
เกลเอ้ย
ขวาเหี้ยตรงก็ดีเลยควาย
เฮ้ยเขา
ตรงเลยตรงเลย
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
และไอ้เกลมันลิงว่ายน้ำไม่เป็นลิงว่ายน้ำช้าลิงว่ายน้ำช้าเฮ้ยมันลึกมันลึกไอ้เกลมันลึกไอ้ทีม
มันลึกมันต้องใช้เวลาหายใจคือเวลาหายใจนั้น
มึงอยู่ในน้ำมึงบุ๋งด้วย
เออเกลสวยลูกสวย
เกลซ้าย
สวัสดีเกลสวัสดีเกลตลกตลกกันนะบอกเลย
ขวาลูก
ขวาแล้วขวาแล้วขวาแล้ว
เกลขวาเกลขวาเกลขวาขวา
เหมือนผมขี่เหมือนอะไรป่ะเหมือนผมพี่เหมือนผมขี่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เสานี้เหรอเสานี้เหรอ
ข้างหน้าใช่ได้ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ตรงไปขวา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 
ขวาขวาไม่ใช่ไม่ใช่นี้ไม่ใช่หินนี้ไม่ใช่หินนี้ไม่ใช่หินนี้
ตรงไปตรงไปข้างหน้าไอ้เกลถึงแล้วไอ้เกล
เอ้ามันมองไม่เห็น
ตรงไปซ้าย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 
ตรง
ตรงตรงตรง
เกลตรงไปยาวเลย
ไปไป
เกลตรงยาวเลยลูก
เฮ้ยมันบังไอ้บังมันบังหนู มันมองไม่เห็นอะใครทำท่า
ไอ้นี่สุสีมากเลย
ตรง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 โดดโดดโดดขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลย
อันนี้เหรอ
ห้ามใช้โม
ใช่ใช่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละวิ่งวิ่ง
กระโดดไป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่
วิ่งวิ่ง
สไลด์สไลด์อยู่สไลด์ไม่ได้
สไลด์ไม่ได้
ไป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 
เอาปืนเอาปืนยิงเอาปืนยิง ตายตาย ลิงตกเขา
สไลด์ไม่ได้
เออไม่เป็นไรลูกไปค่อยๆไปเราช้าๆได้พักได้พักได้
สไลด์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 
สไลด์ไม่ได้อุ้มอยู่สไลด์
ไอ้ดาอย่าทำท่าเดี๋ยวก็โดนหรอก
ไอ้ด่างไหนด่างอยู่นู่น
ไอซีลงไปดี
มึงก็ปล่อยกูดี
ที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับพี่โม่จ่ายเงินด้วยนะครับ
เกลปล่อยดิ
อะไรของมึง
ปล่อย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 
เร็วไปบ้าใครปล่อยเร็วสุดกันชนะ
ปล่อยเลยป้าเร็ว
แล้วคนอื่นน่ะ
เขาถึงละ
เฮ้ยมุมนี้โคตรสวยอ่ะ
ไปถ่ายรูปก่อน ว่าไง
ไม่ใช่
เฮ้ยเพื่อนหิมะตายในน้
อุ้ม
ำ
เหี้ยแล้วไงทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ไม่มีไอเดียแล้วนะ
ใครถ่ายใครถ่ายเอาให้ดู
อย่างนี้ว่าที่เขาเรียกตายยังหมา
หมายังตายอ่ะต้องใช้คำนี้
แล้วเฮียตายได้ไงอ่ะ
อะไรวะถ่าย
ตายเหี้ย
นู่น
ไม่เห็นอ่ะ
เฮียหมากูจะว่ายไปนู่นนู่นพี่
ป้ากับพี่เมิร์แล้วก็พี่ม่อน
เฮียหมาว่ายน้ำเป็นวงกลมเนี่ย
กูกับแม็กบอกเลี้ยวซ้ายบอกเลี้ยวขวาเต็มที่เลย
พี่เซนโนเร็ว
ป้า
เฮ้ยเดี๋ยวโทษให้หมา
ไม่หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้
หันหน้ามาทางนี้มดกูหันหน้ามาทางนี้ไอ้ซิน
คนว่ายเป็นได้แยะให้หมาว่าย
มีใครมีไอดีไหม
นั่ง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 กันด้วยนั่งกันด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วกูตาย
ไปเออเลยไปเออเลยไปเออไปเออ
นั่งหน่อยนั่งหน่อยแถวแถวเนี้ย
เดี๋ยวเฮียหมาทำท่าเยอะเยอะโคตรเท่แล้วว่ะ
เฮียหมาคอสอาร์มเฮียหมา
พี่ดิ๊กนั่งหน่อย
คอนอาร์มกูทำไง
ไอ้ โฮมนั่งหน่อยโฮม
กูบอกเลี้ยวซ้ายพวกเลี้ยวขวา
ขี่หลังหน่อยขี่หลัง
โอ้ยดำลงไม่ผุดขึ้นพอให้บอกขึ้นนั่งลง
พร้อมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงหาท่าอยู่
น่ารักมากมั้งไอ้ควายมอน
ติดเบ็ดเลย
อ้าวพูดงี้
เฮียมาแอคโคทีอะท่าอะไรเฮียบอกผมหน่อย
เบียร์มายังวะ
มึงลองไปดำน้ำดูดิเดี๋ยวมึงก็เป็นเหมือนเฮีย
เบียร์อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายได้ไหม
ไม่เกี่ยวเบียร์อยู่ไหน
อ่า
เบียร์ตม
เบียร์ตม
อ๋อ
หนึ่งเฮ้ยไม่เห็นไอ้มอนไอ้มอนมาข้างๆเกียวมา
แต่งตัว
หมาเด้งเลยหมาเด้งศพหน่อย
แอบแบล
สาวเราเด้งศพนะสาวเด้งศพนะ
ได้ เดี๋ยวกูเด้งศพ
มันมาข้างเกลอ่ะ
เด้งก็
ใครก็ได้ข้างๆเกลคนนึงอ่ะมันที่มันโล่งเกินไอ้มือก็ได้อ่ะนะหนึ่ง
เฮียหมาเราได้ศพนะ
ไอ้มือไอ้มั่งมึงทำท่าบังหน้าเพื่อนก็นั่งลงดิ
มั่งกดนั่งดิ
มึง control
ได้พี่
ไอ้มากมันบังเพื่อน
ขันขวาน
พี่เมิร์ฟเราเดินเข้ามาแม่งที่แรกไม่บัง
แมงดา
เอายัง
พี่หนูถือขวดเหล้าหรือเล่นเกม
เกม
ให้ถามถึงข้างนอกใช่ไหมขวดเหล้า
ขวดเหล้า
ถ้าข้างนอกอะโขกเหล้า
ขวดเหล้า
ขวดเหล้าของจริงเหรอ
เหล้า
ของจริงเหรอ
เอานะหนึ่งสองสามไอ้มั่งเพื่ออะไรน้องหนึ่งสองสามเฮียหมาได้ไงเฮียหมา
เด้งเด้งแล้วเมื่อกี้
ไป
ติดไหมไอ้ตอนเด้งเมื่อกี้
ติดไหม
ไม่ให้กูเผื่อ X2 เลย
เฮ้ย
ไม่ก็
ไม่เป็นไร
ไอ้ดามึงไม่กลับเหรอ
มาไม่กลับอ่ะ
ครับลูก
อุ้ยมามีกระเป๋าอะไรอ่ะกระเป๋าเพนกวินอ่ะ
ไปเดี๋ยวม้าพาว่ายน้ำขึ้นมาเร็ว
ได้ มาคิดถึงมาจังเลยอ่ะ
ม้าต้องคิดถึงหนู
แต่ดู ม้าสวยขึ้นหรือเปล่า
ไม่สวย
อุ้ย มีปะการังด้วย กูให้รู้แล้วว่าทำไมหมาม้าถึงว่ายน้ำเก่ง เพราะหมาม้ามีนกเพนกวินอยู่ข้างหลังนี่เอง
เกี่ยวด้วยเหรอครับลูก
เกี่ยวสิ มาให้นกมามีนกเพนกวินอยู่ข้างหลังมันช่วยว่ายปะ เนี่ยมาเลยว่ายเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
เขาไปไหนอ่ะ ก็เขากลับกันแล้วไง น่ะเห็นเขาไปกันแล้วน่ะข้างหน้าไม่เห็นหรอ เขากลับไม่หรอ เขาไปทางอื่นหรอ เขาไปขึ้นเขาอีกหรอ หนูเห็นเขาไปเขาอยู่ข้างหน้านะ